เราเลี้ยวเข้าโรงพยาบาลทำไมอะคะพี่ที พี่ทีคะ พี่ทีไม่บอกนุ่นเลยนะคะ ว่าพานุ่นมาที่นี่ทำไม พี่ทีมาเยี่ยมใครเหรอคะ
คุณนุ่นไม่ได้บอกว่าฝากครรภ์ที่ไหนไว้หรือยัง ผมคิดว่ายังนะครับ ก็เลยจะพามาตรวจแล้วก็ฝากครรภ์ที่นี่
คะ
ตกใจอะไรเหรอครับคุณนุ่น
เปล่าค่ะ แค่ไม่คิดว่าพี่ทีจะพามาตรวจ
ผมมัวแต่ยุ่งเรื่องงานก็เลยไม่ได้บอกก่อนนะครับ ติดขัดอะไรหรือเปล่าครับ
เปล่าค่ะ
ชวนคุณนุ่นไปทานข้าว นี่คุณทีคิดจะทำอะไรกันแน่ครับเนี่ย
ผมหลอกเธอครับ
ยังไงครับ
ผมจะพาเธอไปตรวจครรภ์ที่โรงพยาบาล เอาให้แน่ชัดกันไปเลยครับว่าเธอท้องจริงหรือเปล่า ผมนั่งคิดมาตลอดทางตอนที่กลับจากเกาะนับดาว ผมไม่เคยรัก และไม่เคยมีอะไรลึกซึ้งกับคุณนุ่นแน่นอนครับ
แต่คุณทีความจำเสื่อมนะครับ
ความรักมันเป็นสิ่งที่อยู่นอกเหนือเหตุผลและความคิดของสมองนะครับ มันต้องมีร่องรอยของความรักหลงเหลืออยู่บ้าง ไม่ใช่มืดบอดขนาดนี้อาภาสเคยบอกว่า ผมไม่ควรไว้ใจใครแม้แต่คนใกล้ตัว
ถ้าอย่างนั้นเชิญครับ
ฮัลโหล
คุณน้าคะ
แล้วแกยอมให้มันลากเข้าไปในห้องตรวจได้ยังไง ทำไมถึงไม่หนีออกมา
นุ่นก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะคุณน้านุ่นนุ่นคิดอะไรไม่ออกเลยค่ะ
ก็ไหนบอกว่าเล่นละครเก่งไง
คุณน้าคะ นุ่นก็ไม่รู้ว่าเขาจะใช้ไม้นี้นี่คะแล้วแล้วถ้าพี่ทีรู้ว่านุ่นไม่ได้ท้องจริงๆอะคะนุ่นจะทำยังไงดีคะคุณน้า
หยุดฟูมฟายนะ แล้วก็ตั้งสติ เอาอย่างนี้ แกก็บอกมันไปว่าแกแท้งลูก แล้วก็ไม่กล้าที่จะบอกมัน เพราะกลัวว่ามันจะเสียใจเรื่องลูก แล้วก็กลัวว่ามันจะไม่แต่งงานด้วย แล้วแกก็บีบน้ำตา ร้องไห้ให้มันสงสารเอาไว้ แค่นี้ทำได้ไหม
ค่ะ
ชอบลายนี้มากเลยครับ
อืมถ้าคุณโบย่าเลือกแล้วก็ตามนี้แหละ
ครับผมอันนี้ส่วนเออเป็นลายไม้นะครับผมก็
อืม
ทำไมถึงมารับสายนะก่อน
ผลตรวจออกมาแล้วนะคะ คุณศศิการตั้งครรภ์ได้ประมาณสิบสัปดาห์แล้วนะคะ
คุณคะไหวไหมคะ ไปห้องน้ำก่อนค่ะ
โอ๊ย อย่ามายุ่งกับฉัน ออกไป ค่ะค่ะ คุณนะ นุ่นท้อง